ฮะไม่ได้ใช้เคมีเลยเหรอฮะ
ไม่ได้ใช้ครับ
ที่กองอยู่นี้เอามาใช้หมดเลยเหรอ
ครับ คิดว่ามันดีกว่าเคมีครับ แมลงก็ไม่กวนครับ
มี
ผมว่าคุ้มมากคุ้มกว่ากันนะ
สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์มนทองวันนี้มานั่งเย็นๆสบายๆอยู่กับชาวนาครับอ่าสวัสดีครับ
ครับ
แนะนำตัวกันเลย
ผมชื่อวัฒนาอภิเดชครับ
อ่าพี่วัฒนาเนาะ
ครับ
พี่วัฒนาตรงนี้เขตตำบลอำเภอจังหวัดอะไรครับ
อำเภอบรรพตพิสัย
จังหวัด
จังหวัดนครสวรรค์ครับ
จังหวัดนครสวรรค์นะ
ครับ
นะครับแล้วหมู่บ้านตรงเนี้ยเขาเรียกหมู่บ้านอะไร
เรียกหมู่บ้านหนองว่า หมู่สามตำบลเจริญผล
อ๋อตำบลเจริญผล
ครับ
นะครับบ้านหนองว่า
บ้านหนองว่า
อ่ะนะครับที่กองอยู่นี้เอามาใช้หมดเลยเหรอ
ครับ
โอ้โหใช้อะไรบ้างเนี่ย
ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเลยนะครับหมักด้วยบราวน์ฉีดด้วยโกและโฟทีแล้วก็บลูนะครับทำไมไม่ได้ใช้เคมีเลย
ครับ
แล้วแปลงนาข้าวรอบนี้ลงข้าวอะไรครับ
สี่เก้าครับ ขอสี่เก้า
กขสี่เก้า
ครับ
นะครับกี่ไร่ของพี่ทำทั้งหมด
ทั้งหมดนี่มันร้อยกว่าไร่ครับ
ร้อยกว่าไร่
ครับ
โอ้ทำเยอะเหมือนกันเนาะนะครับ
แต่แต่นาอยู่คนละแปลง
อืม
อีแปลงนี้เจ็ดสิบไร่
เฉพาะแปลงนี้เจ็ดสิบไร่ที่เรานั่งดูกันอยู่เนี่ยนะ
ครับ ครับ
แล้วความแตกต่างที่เราใช้ผลิตภัณฑ์กลุ่มอินทรีย์เนี่ยนะครับแล้วก็ลดการใช้เคมีไปเนี่ยมันมันแตกต่างกันยังไงฮะ
คิดว่ามันดีกว่าเคมีครับ ดูใบดูอะไรดีกว่า
นะครับอ่าใบมันดีกว่า
ครับ
นะครับแล้วมี
แมลงก็ไม่กวนครับ
อ๋อมาลงแมลงอะไรก็ไม่กวนแตกต่างจากที่เราเคยใช้แต่เคมีเลยเนาะ
ครับ ครับ ต้นแข็งดีอะไรดี คนฉีดยาบาดตีน
โอ้ต้นมันแข็งมาก
ต้นแข็งบอกบาดตีเป็นแผลไป
อ่ะ
ต้นแข็งบอกบาดตีเป็นแผลไป
อ้าวนะครับแล้วเราลองเปรียบเทียบเงินที่เราใช้แต่เคมีอย่างเดียวกับเอ่อเงินที่เราเอามาซื้ออินทรีย์เนี่ยนะครับแล้วผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยนะครับมันถูกแพงกว่ากันคุ้มค่ากว่ากันแค่ไหนฮะ
ผมว่าคุ้มมากคุ้มกว่ากันนะแต่มันก็ไม่เป็นอันตรายกับคนฉีดด้วยกับเราด้วย
อืมก็คือความปลอดภัยเราด้วยเนาะ
ครับ
ถ้าเกิดมันสามารถให้ผลผลิตกับเราได้เนี่ยนะครับก็ถือว่าคุ้มค่าเนาะ
คุ้มครับ
เพราะว่ามันปลอดภัยด้วยเนาะ
ครับ
นะครับอ่ะนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงนาข้าวที่น่าสนใจครับที่นะหันมาลดละเลิกเคมีครับนะครับแล้วก็ส่งเสริมด้วยการใช้กลุ่มผลิตภัณฑ์อินทรีย์ที่เห็นนะนี่เลยครับนะสุดยอดจริงๆอ่ะเอาใจช่วยขอให้ได้ผลลัพธ์นะครับสำหรับแปลงนี้กขสี่เก้าเนาะ
ครับ
นะครับทำต้องร้อยกว่าไร่นะครับขอให้ได้ผลผลิตเพิ่มแล้วก็ลดต้นทุนแบบนี้นะครับที่สำคัญมีความปลอดภัยกับตัวเราด้วย
ครับ
นะครับอ่ะวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ